แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็เกิดโศกนาฏกรรมเมื่อสองวันก่อนนะคะที่มีผู้ลี้ภัยค่ะเขาอพยพนะคะในพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคือจะไปที่ยุโรปจากลิเบีย
ครับ
จะไปยุโรปเนื่องจากหนีสงครามนะคะแล้วปรากฏว่าเรือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอับปางคือในเรือเนี่ยนะคะบรรจุบรรทุกเนี่ยเกินน้ำหนักเพราะว่ามีคนเนี่ยที่เป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในเรือเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคนและปรากฏว่าทำให้น้ำหนักเกินแล้วก็ทำให้เรืออับปางนะคะล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าพบผู้รอดชีวิตหนึ่งร้อยสี่คนแต่ว่าคนอื่นนะตอนนี้ยังสูญหายอยู่นะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็พบต่อเนื่องเลยนะคะนี่คือโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะคะ
ครับ
เรือกู้ภัยของกรีซณปัจจุบันยังคงพยายามค้นหาผู้รอดชีวิตหลายร้อยคนที่ยังคงลอยคออยู่กลางทะเลหลังจากที่เรือประมงลำหนึ่งค่ะที่บรรทุกผู้ลี้ภัยจากลิเบียจำนวนมากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบคนแล้วจะแล่นเข้าสู่ชายฝั่งยุโรปแต่ปรากฏว่าเกิดอับปางค่ะกลางทะเลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของกรีซห่างจากเมืองไพรอสนะคะห่างจากเมืองไพรอสราวแปดสิบกิโลเมตรโดยทางการกรีซค่ะได้ช่วยเหลือผู้ที่ลี้ภัยได้แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสี่คนแต่ต้องยอมรับนะคะว่าคนที่รอดชีวิตเนี่ยอยู่ในอาการที่วิตกมากๆเลย
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะคะก็อาจจะมีผู้ลี้ภัยอีกหลายร้อยคนติดอยู่ในซากเรือหรือจำนวนหนึ่งเนี่ยอาจจะลอยคลออยู่ที่กลางทะเลอยู่ณตอนนี้ ด้านหน่วยกู้ภัยก็ยังคงปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายในขณะที่ความหวังของผู้รอดชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะลิบหลี่ลงทุกขณะเพราะตอนนี้เนี่ยก็สองวันสองคืนเต็มๆแล้วนะคะ
ครับ
แล้วนี่ก็คือทะเลที่ลึกมากๆเลยนะคะเหตุการณ์นี้เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะคะ
ครับ หากเราดูภาพถ่ายนะครับของเรือที่อับปางลงกลางทะเลนะครับ
อืมเนี่ยค่ะ
จะเห็นว่า
ค่ะ
บริเวณด่านฟ้าเรือเนี่ยคืออัดแน่นไปด้วยผู้ลี้ภัย
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือเป็นเรือประมงคือคิดสภาพดูนะคะว่าเรือประมงเนี่ยก็ไม่ใช่เรือที่ลำใหญ่มากนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักได้มากสักเท่าไหร่แต่เข้าใจว่าคนต้องการที่จะอพยพลี้ภัยออกมาก็เลยอัดก็เลยเบียดมาแล้วสุดท้ายเรือก็อับปางลงค่ะ
ครับ ครับแล้วตามข้อมูลนะครับก็บอกว่าผู้ลี้ภัยแต่ละคนนะครับเขาต้องเสียเงินคนหนึ่งประมาณ
อืม
ห้าพัน ดอลลาร์
โอ้โห
หรือประมาณแสนกว่าบาทเพื่อที่จะเดินทางด้วยเรือลำนี้จากลิเบียแล้วมีเป้าหมายเนี่ยคือที่อิตาลีซึ่งเขาก็มีการจ่ายเงินกันทางออนไลน์แล้วผู้ลี้ภัยนะครับเขาก็ที่รอดชีวิตก็ให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่เขาเดินทางมาที่ลิเบียเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นนายหน้าบอกว่าเรือจะโล่งคือมีที่พอสำหรับทุกคนแต่ว่าพอมาถึงแล้วก็เห็นสภาพเรือแล้วก็เห็นจำนวนผู้ลี้ภัยทุกคนที่จะต้องขึ้นไปบนเรือเนี่ยมันแออัดขนาดนี้แต่ว่าถึงตอนนั้นน่ะก็ต้องยอมรับสภาพคือถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ โอ้โฮน่ากลัวมากๆกับเหตุการณ์นี้และที่สำคัญมีการรายงานด้วยว่าบนเรือเนี่ยคุณผู้ชมมีเด็กนะเป็นร้อยๆชีวิตเลยนะคะ
ครับ ครับด้านผู้รอดชีวิตส่วนหนึ่งนะครับเขาให้สัมภาษณ์ว่าเรือลำนี้มีเด็กอยู่บนเรือด้วยประมาณหนึ่งร้อยคน โดยเด็กและผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ที่ด้านในของเรือ ซึ่งก็ทำให้โอกาสรอดชีวิตยิ่งมีน้อยลงไปอีก เพราะว่าไม่มีทางออกมาที่ด้านนอกนะครับขณะที่เรือกำลังจม
ค่ะ
โดยขณะนี้ผู้รอดชีวิตก็กำลังได้รับการดูแลที่เมืองคาลามาตาของกรีซ ซึ่งทางการได้ดัดแปลงโกดังเก็บของให้เป็นที่พักพิงชั่วคราวนะครับ ซึ่งจากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ที่เข้าไปดูแลแล้วก็พูดคุยกับผู้รอดชีวิต เขาก็บอกว่าผู้ที่รอดชีวิตนะครับยังคงอยู่ในอาการช็อกจากเรื่องที่เกิดขึ้นหลายคนอยู่ในอาการซึมเศร้าหรือว่าหวาดระแวง บางคนก็เรียกหาสมาชิกในครอบครัวที่จมลงไปในทะเลพร้อมกับเรือ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนะครับของเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ กัน
They don't have any problem, uh, major problem, but psychologically all of them are very much aff- affected. And uh, their main concern is to seek uh, information about uh, the rest of the people they were on the boat with, because you understand that they were also friends and families members, but also they want to have the contact with their families back home in order to, to tell them that they are well and alive. They will be transferred, uh, as we heard from the authorities, to Athens, where there is a special facility. It's called Reception Identification uh, Center for uh, all the you know, identification, registration, access to asylum, vulnerabilities. Uh, so this is a good, uh, good news.
เนี่ยแหละค่ะก็เพิ่งจะเกิดโศกนาฏกรรมไปนะคะบางคนเนี่ยก็อาจจะสูญเสียคนที่รักหรือว่ารอคอยอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพจิตใจก็คงจะต้องย่ำแย่แน่นอนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยคงจะต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจอย่างมากเลยนะคะด้านหน่วยยามฝั่งของกรีซณตอนนี้กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่สามารถดำเนินการช่วยเหลือลำนี้ได้เร็วกว่านี้แต่ว่าทางการก็ชี้แจงอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมว่ามีการเสนอความช่วยเหลือแล้วแต่ณตอนนั้นเนี่ยเรือเนี่ยเขาปฏิเสธ
ครับ
ไม่ให้ช่วยเหลือซึ่งกรีซเนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางหลักของผู้อพยพแล้วก็ผู้ขอลี้ภัยจากตะวันออกกลางเอเชียแล้วก็แอฟริกาที่ต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่สหภาพยุโรปซึ่งในวันนี้ก็มีการรายงานนะคะว่ามีครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้ลี้ภัยที่อยู่บนเรือเดินทางมาที่เมืองคาลามาตาเพื่อตามหาสมาชิกในครอบครัวที่อยู่บนเรือซึ่งอาจจะรอดชีวิตหรือไม่อย่างไรนะคะก็คือว่าคนที่อยู่ในเรือเนี่ยตัวเลขก็นับรวมๆประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบคนแต่ตอนนี้ตัวเลขคนที่รอดชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยสี่คนแปลว่าคนที่ยังสูญหายหรือว่าความหวังที่จะมีโอกาสรอดชีวิตที่ค่อนข้างน้อยลงเนี่ยก็ ห้าหกร้อย คนซึ่งคือเยอะมากๆ
ครับทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับเขาก็กังวลว่าสถานการณ์การสู้รบที่รุนแรงในหลายจุดทั่วโลกก็จะทำให้มีผู้ลี้ภัยแบบนี้
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นแม้จะรู้ว่าการเดินทางด้วยเรือลักษณะนี้นะครับเสี่ยงอันตรายแต่ว่าพอพวกเขาไม่มีทางเลือกก็เลยจำเป็นที่จะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อไปหาชีวิตที่ดีกว่า
ค่ะนี่แหละค่ะวิกฤต